ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันเสาร์ของสัปดาห์ที่สิบเทศกาลธรรมดา ในบทอ่านที่หนึ่งนั้น ในจดหมายถึงชาวโครินธ์ นักบุญเปาโลเขียนว่า หนึ่ง พระเยซูเจ้าตายแทนมนุษย์ทุกคน เพื่อผู้ที่มีชีวิตจะได้ไม่มีชีวิตเพื่อตนเองอีกต่อไป แต่มีชีวิตเพื่อพระองค์ผู้ได้สิ้นพระชนม์และกลับคืนพระชนมชีพเพื่อเขา ข้อที่สองนักบุญเปาโลเขียนว่าถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์เจ้า เขาก็เป็นสิ่งสร้างใหม่ เป็นคนใหม่ สาม พระเจ้าให้โลกคืนดีกับพระองค์ในพระคริสต์เจ้า เราเห็นน้ำพระทัยดีของพระเป็นเจ้าที่มีต่อมนุษยชนตลอดเวลาไม่มีขอบเขต เป้าหมายของพระองค์ก็คือให้ทุกคนนั้นได้ไปสวรรค์ ส่วนในพระวรสารวันนี้เราได้ยินพระเยซูเจ้าตรัสว่า แต่เราบอกท่านทั้งหลายว่าอย่าสาบานเลย การสาบานไม่ควรใช้ในหมู่ศิษย์ของพระองค์อย่างพร่ำเพรื่อ เพราะความจริงและความจริงใจในถ้อยคำของเขาน่าจะเชื่อถือได้ หลายครั้ง เพื่อยืนยันสิ่งที่เราพูด เราก็ต้องให้พระจิตเจ้าเป็นผู้ที่ช่วยให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ฟังได้ยินแล้วก็ได้ทำตาม ขอขอพระเป็นเจ้าประทานพระพร ให้พวกเรามีความสุขในการเป็นคริสตชนนะครับ สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์